เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคณะครูอาวุโสนะครับแล้วก็พี่น้องทุกท่านของครูรุราชรังสฤษฎิ์เลยนะครับวันนี้เจอกับน็อต อีกครั้งหนึ่งนะครับในหัวข้อปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนนะครับซึ่งจะมีทั้งหมด3ส่วนนะครับอันนี้เป็นส่วนที่1นะครับในเรื่องของปฏิทินนั่นเองนะครับซึ่งปฏิทินของปีการศึกษา 2564 นะครับแป๊บหนึ่ง หน้าตาจะเป็นดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับกลุ่มนักเรียนเราจะมีทั้งหมด2กลุ่มนะครับกลุ่มที่1ก็คือกลุ่มที่เป็นยากจนพิเศษต่อเนื่องนะครับซึ่งในกำหนดเวลานะครับตอนนี้เนี่ย ต้องเรียนแจ้งทางคณะครูระดับชั้นม.ต้นทุกท่านเลยนะครับว่า 12 ถึง 15 กรกฎาคมเนี่ยจะมีการโอนเงินนักเรียนยากจนพิเศษโดยกสศ.นะครับ วันที่ 21 สถานศึกษาจะตรวจสอบสถานะการโอนเงินของกลุ่มเก่านะครับซึ่งในกรณีตรงนี้เนี่ยเราต้องเรียนแจ้งว่าขณะนี้ม.2 ที่ขึ้นม.3 นะครับและม.1 ที่ขึ้นม.2 เพราะเด็กมีการเลื่อนชั้นนะครับกลุ่มยากจนพิเศษตรงนี้นะครับได้เปิดบัญชีพร้อมเพย์ทุกคนแล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณไปยังคณะที่ปรึกษาทุกท่านที่เอาใจใส่ลูกๆอย่างมากด้วยนะครับเพราะว่าถ้าทำสิ่งนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนี้เงินก็จะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์โดยไม่ผ่านบัญชีโรงเรียนนะครับก็จะลดในเรื่องของภาระนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารภาระของเจ้าหน้าที่การเงินนะครับที่ต้อง เหนื่อยยากและเสียสละนะครับในการดูแลสิ่งเหล่านี้ ลดการรบกวนท่านผู้ปกครองนะครับในเรื่องของเวลาในการเดินทางความปลอดภัยในการเดินทางนะครับค่าใช้จ่ายในการเดินทางความเสี่ยงในการติดโรคระบาดโควิดนะครับแล้วก็การรวบรวมนะครับบุคลากรนะครับในการเรียนเชิญเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงแล้วก็เก็บข้อมูลนะครับลดการเปลืองกระดาษแล้วก็สถานที่เก็บลงอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เด็กๆเนี่ยในกลุ่มเก่าก็ที่เป็นยากจนพิเศษนะครับก็จะได้รับการโอนเข้าพร้อมเพย์ทั้งหมดเลยนะครับส่วนยากจนปกติก็ยังต้องรอในห้วงเวลาของการโอนเงินนะครับซึ่ง ยังไม่มีการประกาศมาแน่ชัดนักนะครับอันนี้คือกลุ่มเก่านะครับกลุ่มใหม่นะครับ2ปี2564ปีนี้นะครับก็จะมีห้วงเวลาดังต่อไปนี้นะครับ1-30 มิถุนายนนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของครูประจำชั้นนะครับแต่ได้รับความอนุเคราะห์จากทาง DMC นะครับในการลง ไปเยี่ยมบ้านแล้วก็ได้ความกรุณาจากท่านที่ปรึกษานะครับในการกระตุ้นลูกๆให้กรอกนะครับใน Google Form เก็บ Data นร01 แบบ Google Form ที่ ได้ช่วยสร้างแล้วก็ลดในเรื่องของภาระงานในช่วงโควิดลงนะครับดังนั้นการกรอกข้อมูลจากทาง พี่ๆ DMC นะครับก็จะทำได้อย่างสั้นกระชับนะครับแล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นจากการคัดกรองลูกๆจากการที่เด็กๆของท่านได้ให้ข้อมูลนะครับในเรื่องของรายจ่ายที่ รายได้นะครับที่นำไปเฉลี่ยนะครับต่อบุคคลแล้วก็คัดกรองออกมาทั้งหมด 99 คนนั่นเองนะครับหลังจากนั้นในตอนนี้นะครับช่วงระหว่างวันที่ 12 ถึง 23 กรกฎาคมนะครับก็จะเป็นช่วงที่ระบบเปิดซึ่งวันนี้คือวันที่ 12 นะครับระบบก็เริ่มเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง นักเรียนกลุ่มใหม่นะครับท่านที่ปรึกษาครูประจำชั้นสามารถเข้าไปกรอกนะครับนร01ได้เลยโดยมีการกรอกก็คือ 1 ตรวจสอบชื่อนามสกุลเลขประชาชนหรือบัตรอื่นๆที่ทางราชการออกให้นักเรียนนะครับให้เรียบร้อยว่าถูกต้อง 2 บันทึกตรวจสอบข้อมูลนะครับสถานะครัวเรือนสมาชิกครัวเรือนรายได้ครัวเรือนให้มีความสอดคล้องถูกต้องครบถ้วนนะครับและ 3 บันทึกภาพถ่ายบ้านนักเรียนจำนวน2รูปนะครับที่มีตัวนักเรียนด้วยเนาะแล้วก็มีหลังคาบ้านนั่นคือนอกบ้านนะครับส่วนในบ้านก็จะเป็นภาพที่เห็นภายในบ้านนะครับแล้วก็มีตัวเด็กด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของรูปนักเรียนนั่นเองเนาะหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งเพิ่มเติมนะครับไปให้ทางท่านที่ปรึกษาเนาะแต่ก็อย่าลืมกระตุ้นเตือนขอความอนุเคราะห์ท่านในเรื่องของตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับประมาณเดือนละครั้งท่านเข้าไปเช็คในเรื่องของเวลาเรียนของเด็กด้วยนะครับถึงแม้จะเป็นในช่วงของสถานการณ์โคโรนาไวรัสก็ตามนะครับแต่ก็ยังมีการเรียนออนไลน์เนาะดังนั้นก็รบกวนขอความอนุเคราะห์ดูแลลูกๆของท่านนะครับที่ได้รับการจัดสรรแล้วก็การมาเรียนตรงนี้ก็ฝากดูสักนิดนึงนะครับเพื่อว่าอาจจะได้มีความเกี่ยวเนื่องสอดคล้องนะครับในข้อมูลนั่นเองนะครับเอาละครับในส่วนที่1นะครับผมก็ขออนุญาต เล่าให้ท่านฟังนะครับนำเสนอข้อมูลเพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วน ที่2นั้นหน้าตาจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ